พวกเรา ที่เกิดมาแล้ว ทุกคน เมื่อเราทุกคนเกิดมา อยู่บนโลก ใบนี้ อุปมาอุปไมยว่า โลกใบนี้ ก็เปรียบประดุจ โรงละครโรงใหญ่ คือพวกเราทุกคน คือตัวละคร ของโลกใบนี้ ที่ทำหน้าที่ แสดงบทบาท ต่างกันก็คือ แล้วว่า กรรมนั้น จะบังคับบัญชา ให้ใครแสดง เป็นแบบไหน ถ้าเราสามารถ บังคับบัญชากรรมได้ ถ้าเรานั้น แสดงดี ทำแต่ความดี ก็ย่อมจะมี แต่ชื่อเสียง ที่ดี ถ้าใครก็แล้วแต่ แสดงบทบาทไม่ดี หรือว่าแสดง แต่ความชั่ว ไม่เคยรู้จักความดีว่า ดีคืออะไร ทำแต่ความชั่วมัวเมา อยู่กับกิเลส ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อใครก็แล้วแต่ ที่แสดงไม่ดี ผลของมันนั้น ก็คือ ได้รับ ผลไม่ดี มีแต่ชื่อเสีย ฉะนั้นแล้ว พวกเราทุกคน ที่เกิดมา ในโลกนี้ ในฐานะ ที่เราเป็นคนของโลก เราก็ต้องควร ทำให้ชุมชน ที่เราอยู่ หรือที่ ครอบครัว ของเราเองนั้น ก่อให้เกิด มีความสุข รู้จัก เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ซึ่งกันและกัน เพราะว่า ถ้าเราอุดม พรหมวิหารสี่นี้ได้ เราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ ย่อมเจริญ ย่อม มีแต่ความสุข และขอให้พวกเรา จงทำหน้าที่ ของเรานั้น ให้ดีที่สุด เพราะว่า ถ้าเราทำหน้าที่ ของเราให้ดีที่สุด โลกใบนี้ สังคมที่เราอยู่ ครอบครัวของเรา ก็จะมี แต่ความสุข และก็ขอฝาก ให้พวกเรา จงจำกันไว้ว่า เมื่อพวกเรา ได้เกิดมาเป็นคน มีชีวิตแล้ว ขอให้พวกเราทุกคนนั้น อย่าจนความดี ถ้าเราจนความดีแล้ว มันเหมือนว่า เสียเวลาเกิด ที่ได้เกิดมาเป็นคน เกิดมาทั้งที ขอให้พวกเรานั้น ให้มีดี ติดตัวเราไป อยู่ตลอดเวลา